โอเค ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วย วันนี้อยู่ในแมปที่ชื่อว่า Monster Ghoul นะ ก็เป็นคากุเนะละกัน Play ไม่เคยเล่นด้วยแบบนี้ แล้วเสียงก็เงียบไป อะไรอะ ฮะ โหลด น่าจะหน้าโหลดนะ ให้ผมเดา โอเค มาแล้ว กระโดดได้ อันนี้อะไร What ให้ทำยังไง ให้ทำอะไรยังไม่รู้เลย แต่รับมาแล้ว เฮ้ย ผมเป็นตัวอะไรเนี่ย กดอะไร กดหนึ่งอ๋อ กดหนึ่งโอ้ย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 โดนกระบองเหล็ก ตาย หนึ่งตัว ถ้าจะตายก็ต้องหนีออกไปนะครับ ต้องแบบนี้ โหวิวขึ้นโคตรเยอะอะตัวนี้ โอ้ยยา เอ้ย ไม่เอา ไม่เอาเล่นแบบนี้ โอเค ผมต้องกลับไปใช่ไหม มาแล้ว กลับมาเร็ว ได้อะไรมา10,000ไม่รู้นะครับ ดูสิ ฝนตก อุ้ย ผมเป็นคนใช้โค้ดเต็มเลย เดี๋ยวลองสิ ลองมั่งมาเป็นได้อะไร new QUIN X is here ได้อะไรเนี่ย ไม่เห็นได้เลยเลย โอ้ โดนเกียน new full ลู ตา เฮ้ย ฮะ ได้ตังค์1 ล้าน ใกล้ ฮะ บอสเกิด ถ้าผมตีไม่ได้อะ 1,500 บอสอีโต้ ไม่บอกว่าต้องเวล 1,500 ถึงจะตีได้ มันเวลตันเท่าไหร่เนี่ย แล้วอันนี้อะ ตัวนี้เท่าไหร่เอ่ย ฮะ เลดี้แต่ไม่มีบอส เซิร์ฟนี้รู้สึกจะปิงนะเนี่ย เลเวล 90 แล้ว ว้าว โอเคทุกคน ไป ผมว่าผมย้ายจุดฟาร์มได้แล้วแหละ ต่อไปนะ ที่ไหนสักที่นั่นแหละ โอเค มา วิ่งวิ่ง โอ้ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าวิ่งมันให้กด X ผมก็เพิ่งรู้เมื่อกี้แหละ มือมันไปโดนแล้วมันก็ไปวิ่งพอดี <laughs> โอ้ กดผิด จริงๆ เรียบร้อย โอ้ XP โคตรเยอะ Easy ไปบุก Easy มานี่เลย ไปไหน ผิดคนแล้ว อึ๊บ งั้น ผมจะเปิดดาบก็ไม่ทันแล้วเนี่ย ผมต้องฟาร์มตรงนี้ยาวๆเลยนะ แต่ผมน่าจะไม่จบแล้ว ก็เดี๋ยวไว้ต่อคลิปหน้าแล้วกัน ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดซับด้วยนะ ไปละ ไปเจอกันคลิปหน้า